สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกันแล้วพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราวพี่น้อง แล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ๋าเพิ่นก็เป็นเซฟโซนซึ่งกันและกันกับพระเอกซันวงศธรพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าโอ้ยดีใจนำมันบอสแพรวพราวนางเอกพี่น้องจ๋าพระเอกก็น่าฮักน่าฮักแม่นแม่นพี่น้องจ๋าบอสแพรวพราวเราก็โพสต์แคปชั่นใจฟูมากไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตาม แต่ปัจจุบันเราจะเป็นกำลังใจและเคียงข้างกัน เป็นเซฟโซนที่ดีให้แก่กัน อนาคตเราไม่สามารถมองเห็นได้ เราไม่คาดหวังอะไร แต่จะทำทุกวันให้ดีที่สุดแค่นั้นก็พอนะซันวงศธรพี่น้องตาฮักคักอันที่พระเอกว่าเขาเป็นเกราะป้องกันให้ผม และผมก็เป็นเกราะป้องกันให้เขา พี่น้องตาฮักคักแต่ที่รู้ๆว่าวันเนี้ยจะปล่อยเขาไว้คนเดียวไม่ได้แล้วว่าซั่นพี่น้องน่าฮักคักพี่น้องจ๋าพระเอกซันวงศธร Oh my god it's very gentleman พี่น้องน่าฮักคักพี่น้องจ๋าผู้ชายหยังหล่อถึงหน้าตาหล่อถึงจิตใจหล่อถึงนิสัยคำเว้าคำจาก็ดีโอ้ยสุดยอดคักพี่น้องจ๋าน่ารักที่สุดเลยพระเอกแบบแมนคักพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้องก็หึมคอมเมนต์เลยพี่น้องจ๋าพระเอกแมนมาก ดีใจกับนางเอก เจอผู้ชายดีๆ มารยาทดีนิสัยดีคนดีๆ อย่างนางเอกก็ได้เจอคนดีด้วยกันเหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ น่ารักมากดูไปน้ำตาไหลนำและยิ้มมีความสุขไปด้วยค่ะ รักๆนะคะ เอส แอนด์ พี โอ้ยพี่น้อง แพรวซันเก่งมากค่ะ พี่น้องจับมือก้าวอย่างมั่นคงเดินเคียงข้างไปด้วยกันนะคะ รักนะคะทั้งสองคน นับวันยิ่งรักคู่นี้ชัดเจนมากๆค่ะ เป็นเกราะป้องกันและกันสู้ไปด้วยกัน ใครจะจมปักกับเรื่องเดิมๆก็ช่างมัน เราเดินหน้าสร้างความสุขให้กับ เอฟ ซี และคนที่รักเราพอแม่นพี่น้องจ้าเดินหน้าสร้างความสุข สิ่งไหนที่มีความสุขก็ทำไป ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากรักที่สุดเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เอส แอนด์ พี ใจฟูมากค่ะ แค่วันนี้เราสุขมากกว่าทุกคือเวอร์ชั่นที่สวยงามสถานะไหนไม่คาดหวัง แต่ชอบแบบนี้มันดีใจต่อใจกำลังใจกันและกันลุยค่ะมีอะไรให้เราทำให้ เอฟ ซี ที่ฮักเราดูอีกเยอะๆ น่ารักที่สุดจ้าแม่ โอ้ย เอฟ ซี เถ่าใจฟูมากค่ะ ดีใจนำบอกไม่ถูกจับมือเดินไปด้วยกันนะคะ ตลอดไปนะคะ รักค่ะแม่นน้องพี่น้องจ้าน้องสันวันแต่ที่รู้ๆตอนนี้นะปล่อยนางเอกไว้คนเดียวบ่ได้แล้วแม่พี่น้องโอ้ยเว้าแบบเว้าดีน่าฮักคักพี่น้องจ๋าน่ารักอันน้ำตาซึมดีใจนำเลาพี่น้องจ๋าโอ้ยหวานคักพี่น้องจ๋าน่ารักที่สุดเลยพระเอกหล่อนางเอกก็งามสวยมากมากค่ะรักๆนะคะโอ้ยเพิ่นเหมาะสมกันคักพี่น้องจ๋าดีใจนำบอสแพรวพราวพร้อมทั้งน้องซันวงศธรพี่น้อง รักนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนประทับใจในตัวพระเอกสุดๆค่ะ จับมือกันค่อยๆเดินเคียงข้างกัน สร้างผลงานดีๆให้ FC ได้ชมกัน รักนะคะ เอส พี จะอยู่ support แบบนี้ตลอดไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เสมอค่ะ โอ้ยพี่น้องจ๋าน่าฮักค่ะพี่น้องจ๋าพระเอก very gentleman แบบอืมน่ารักที่สุดเลยอะนางเอกก็น่ารักที่สุด โอ้ดีใจกับนางเอกพี่น้องจ๋าพี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ดีใจนำนางเอกพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย thank you.